ตกปลาครับตกปลา ปลาสาพ่อเฒ่าครับมือนี้ ลักปลาสาพ่อเฒ่า ปิ่งแรง แล้วครับคันเร็ว สวยครับ ใสสวย อยู่ไหมเนาะอยู่ไหมสัตว์ เรียบร้อย ลักปลาสาพะเทา เรียบร้อยครับเรียบร้อย ครับ แค่น้ำบอล โลกว่าครับผม เป็นแค่ตารุดแล้ว เหยื่อที่ใช้ก็เม่นแค่น้ำบอลนะครับ